ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มประเสริฐเจิมจุติธรรมกูรูนางงามที่คลุกคลีกับแวดวงนางงามมานานได้เปิดใจสัมภาษณ์ทิศทางนางงามพร้อมเผยว่า Miss Universe สองพันยี่สิบห้า คือจุดที่ต่ำที่สุดผลตัดสินมาจากมาเฟียน่าเกลียด Miss World คือดีที่สุดลั่นทุกสิ่งที่พูดออกไปตนรับผิดชอบคำพูดโดยหนุ่มประเสริฐกูรูนางงามดังได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงทิศทางของนางงามในปีนี้ว่าคือธุรกิจนางงามมันมีมานานแล้วเท่าที่เรารู้จักกันมาก็เกือบจะหนึ่งร้อยปีแล้วถ้าเอา Miss Universe เป็นหลักปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันก็แปดสิบกว่าปีทุกอย่างมันก็เหมือนเข็มนาฬิกามันก็จะมีจุดสูงสุดแต่สำหรับปีที่แล้วมันจะเป็นปีที่เราตกไปต่ำที่สุดเป็นปีที่ต่ำที่สุดแล้วในวงการนางงามเพราะว่าเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยมันต่ำที่สุดคือไม่ว่าจะประกวดอะไรก็ตามหรือการคัดค้านผลการประกวดและโดยเฉพาะในเมืองไทยจนกลายเป็นแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกเจาะจงไปเลยก็ได้ Miss Universe ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา มันมีอะไรที่ทำให้ถูกเขย่าแรงขนาดนี้ ก็เลยคิดว่านี่คือจุดที่ต่ำที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการนางงาม ไม่ว่าจะเป็นผู้จัด เป็นตัวนางงามเอง หรือคนดูนางงาม คนที่รักนางงาม มันเป็นความรู้สึกเดียวกัน แล้วพอมาเป็นจุดที่ต่ำที่สุดแล้ว เราก็หวังว่าเพราะมันต่ำแล้ว มันจะค่อยๆขยับขึ้นสำหรับเราที่คิดว่ามันต่ำที่สุด พูดแบบตรงไปตรงมาแบบไม่อวย แบบไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น ผลการตัดสินที่มันค้านสายตาคนทั่วโลก เรารู้สึกว่าผลการตัดสินแบบนี้มันไม่ได้ เอาวงการนางงามที่เรารักมาฉีกทิ้งและเอาเท้ามาขยี้แบบนี้ไม่ได้ เราไม่อยากจะยอมแบบนี้อีกต่อไปแล้ว และสิ่งที่เราทำได้ก็แค่การแสดงความคิดเห็นในสื่อโซเชียลของตัวเองว่าเราไม่ยอมรับ เสียงเดียวอาจจะยังไม่ดังพอ แต่อาจจะมีอีกหลายเสียงจากหลายประเทศ เพราะพี่มีเพื่อนอยู่หลายประเทศทุกประเทศไม่ยอมรับผลการตัดสินในครั้งนี้ ซึ่งผู้จัดรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น รู้ถึงความต้องการ รู้ถึงพลังของคนดู ว่าคนที่รักการประกวด เขารู้สึกยังไง หวังว่าปีถัดไปมันจะดีขึ้น ซึ่งที่ผ่านมากองประกวดเองก็โดนถล่ม และ เอ็น ดี หลายประเทศก็ได้ถอนตัวออกไป และในความเป็นจริงคุณก็จะไม่ได้รับการต้อนรับจากประเทศนั้นๆแล้ว และสิ่งที่กองประกวดจะต้องทำ เรียกตามภาษาชาวบ้านว่ากลับเนื้อกลับตัวมากกว่าคำว่าต้องเรียกศรัทธาเราคิดไว้ว่าการตัดสินนี้เป็นคำสั่งมาจากมาเฟียก็เรียกว่าได้นะ เพราะในสมัยก่อนถ้าการตัดสินไม่ยุติธรรม เราเรียกว่าแค่หักปากกาเซียน เราอาจจะใช้คำเบาๆ แต่ตอนนี้มันคือการตัดสินใจที่ไม่ใช่เลย แล้วในปีนี้มันมีดราม่าอีกหลายอย่าง ประเทศที่เราเป็นเจ้าภาพอาจจะต้อนรับนางงามได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีการไม่เข้าใจกันซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีข่าวแบบนี้ออกมาไม่เคยมีออกสื่อมาก่อนการประกวดนี้มันก็เลยกระท่อนกระแท่นไม่ได้ราบรื่นก็เลยทำให้แฟนนางงามผิดหวังอันนี้พูดถึงการประกวดเวทีเดียวเนอะแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมของการประกวดหลายๆเวทีเรียกว่าใช้ได้ปีนี้สำหรับเรา Miss World ดีที่สุดเป็นการตัดสินที่ดีที่สุดและเวที production ดีที่สุดในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วก็คือ Miss Universe Thailand และนางงามนายแบบที่ประกวดต่างๆก็ได้รับรางวัลระดับนานาชาติซึ่งก็ถือว่าเป็นปีทองของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง Miss Universe เริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ครั้งแรกไม่ได้มีอะไรเลยแค่เป็นการโปรโมทชุดว่ายน้ำมันก็เลยเป็นแพลตฟอร์มของผู้หญิงในยุคนั้นซึ่งเราย้อนไปเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีก่อนผู้หญิงไม่มีสิทธิ์อะไรเลยไม่สามารถพูดอะไรได้ดังนั้นการที่ผู้หญิงมีเวทีเป็นของตัวเองแล้วเขาถึงได้เน้นว่า Voice of Woman เป็นเวทีที่ผู้หญิงจะใช้เสียงของตัวเองเพื่อกระจายให้ทุกคนทราบว่าผู้หญิงต้องการอะไรในหลายๆปีเราได้เคยเห็นนางงามจักรวาลในหลายๆประเทศทำแคมเปญดีๆหลายคนมีการทำสาธารณกุศลแบบเป็นรูปเป็นร่างและที่สำคัญคือในยุคก่อนโลกเรายังไม่ได้เชื่อมกันด้วยคำว่าโซเชียลดังนั้นนางงามก็เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมของการท่องเที่ยวประเทศนั้นพอมาถึงในยุคปัจจุบันบทบาทของนางงามจักรวาลก็เปลี่ยนไปเป็นการเรียกร้องสิทธิขับเคลื่อนพลังของผู้หญิงซึ่งก็ทำให้แบรนด์ของ Miss Universe ค่อนข้างที่จะแข็งแรงบังเอิญว่าในปีที่ผ่านมา Miss Universe มาอยู่ในมือของ MGI ซึ่งเขาก็มีนโยบายชัดเจนสร้างบุคคลให้เป็นนักการตลาดใช้คำนี้ดีกว่าผ่านแพลตฟอร์มการขายของถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมมันก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการนางงามบ้านเราเราไม่ได้มีข้อคัดค้านอะไรที่ผู้หญิงจะลุกขึ้นมามีกิจกรรมเป็นของตัวเองนอกจากจะช่วยเศรษฐกิจของตัวเองแล้วก็ยังได้ช่วยเศรษฐกิจของชาติแต่พอมาถึงแพลตฟอร์มของการเป็นนางงามซึ่งสำหรับพี่รู้สึกว่าใครชอบก็ทำไปแต่มันก็มีเวทีอื่นๆที่เขาไม่ได้เป็นแบบนี้ซึ่งสำหรับเรามองว่าเป็นอิสระของผู้ที่จะเลือกไปประกวดนางงามอย่าคิดว่าเราไปเพื่อให้เขาเลือกเพราะว่าก่อนเราไปเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเวทีไหนเรามีสิทธิ์เลือกซึ่งถ้าเราชอบแพลตฟอร์มนางงามในเชิงพาณิชย์ก็มีอยู่แล้วแล้วถ้าเราอยากจะไปประกวดนางงามที่จะหาต้นแบบของการเป็นผู้หญิงมันก็จะมีเวทีนั้นๆดังนั้นตัวนางงามเป็นผู้เลือกและผู้ชมก็มีสิทธิ์ในการเลือกเสพว่าเราชอบแบบไหน Miss Universe กับ Miss World สองเวทีนี้ขับเคี่ยวกันมาโดยตลอด Miss Universe ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง Miss World มาก่อนปีหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองเวทีนี้ขับเคี่ยวกันอยู่ตลอด เวทีหนึ่งเป็นของฝั่งอังกฤษ อีกเวทีเป็นของฝั่งอเมริกา และที่ผ่านมา Miss Universe เป็นที่หนึ่งในดวงใจของแฟนนางงามคนไทยมาโดยตลอด แต่พอมาปีนี้ โอปอสุชาดาช่วงศรี ทำผลงานได้ดีมากจนได้มง Miss World มาครองในรอบ แปดสิบ กว่าปี ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเวทีนี้ดีนะ เพราะเขาให้เราไง ป้าจูเลียดี เพราะตลอดเวลาที่ประกวดมา ป้าโดนแฟนนางงามสาปมาโดยตลอด เพราะว่าเราเคยไปดูการประกวด Miss World เป็นการประกวดที่น่าเบื่อมากพอๆกับการประกวด Miss International เบื่อเท่ากัน แต่เวทีที่สนุก projection ดี หนึ่งในใจของเราก็คือ Miss Universe แต่สำหรับปีที่ผ่านมาอาจจะเทใจไปดู Miss World ก็ด้วยความที่ป้าจูให้เรา และแม้ในปีนี้มี Miss Universe ผลการตัดสิน มันจะน่าเกลียดเกินไป น่าเกลียดมากๆ แต่เขาก็มีฐานแฟนคลับ มีคนที่จงรักภักดีต่อแบรนด์นี้สำหรับเราก็ยังให้โอกาสอยู่ก็ยังยืนยันว่าเราชอบ Miss Universe มาโดยตลอด แต่ปีที่ผ่านมาเราก็เทใจให้กับ Miss World เพราะว่ามันเป็นมงกุฎที่ได้ยาก แต่ก็ต้องจับตามองว่าปีนี้ Miss Thailand World เปลี่ยนผู้จัดแล้ว มันก็น่าจะสนุกขึ้น ปีนี้เจ้าภาพ Miss Universe ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร เปรียบเทียบแบบหยาบๆ เหมือนว่าเรากวดน้ำ ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะมารับ ยังหาเจ้าของไม่ได้ แต่มันก็ต้องได้ เพราะถ้าไม่ได้เขาก็ต้องกลับไปจัดที่อเมริกาถามว่าไทยเป็นเจ้าขององค์กรนางงามจักรวาล Miss Universe Organization เอ็ม ยู โอ ครึ่งหนึ่งไหม หนุ่มประเสริฐตอบว่าอันนี้ไม่ทราบ เพราะทั้งหมดเป็นข่าวลือ ถ้าอะไรมันยังไม่เป็น Official เราก็อย่าเพิ่งพูด เรารู้สึกยังไงหลายคนบอกว่าถ้าเราเป็นเจ้าภาพเองก็จะลงเราเอง เราว่าไม่ใช่ เพราะว่าผลการตัดสินเมื่อปีที่แล้ว มันยืนยันเลยว่าอย่าท้าทายระบบแฟนนางงาม เพราะถ้าเขาไม่ยอมรับก็คือไม่ยอมรับ เห็นไหมพอฟาติมาบอสมาได้รับตำแหน่งเขาไปเดินถนนข้าวสารไม่มีใครสนใจโดยเฉพาะคนที่ดูนางงามมานาน เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดถ้าไม่ใช่ แต่มันต้องใกล้เคียง เขารอบมาห้าคน มันต้องถูกสักคนที่สองหรือคนที่หนึ่ง แต่ไม่ใช่คนที่ห้า สิ่งที่พูดก็โอเคในการที่สัมภาษณ์แล้วพูดแบบนี้ เรารับผิดชอบกับคำพูดของตัวเอง เพราะรู้สึกยังไงเราก็จะพูดแบบนั้นหนุ่มประเสริฐยังยอมรับด้วยว่าเป็นหนึ่งในแสนที่กดหัวเราะรูปของฟาติมาในเพจ Official เพราะมันตลก มันบ่งบอกว่าหนึ่งในนั้นคือเรา เราก็คือหนึ่งเสียง เราต้องบอกเขาว่าเราไม่ชอบ มันตลก อะไรที่มันไม่ใช่อย่าฝืน ทัวร์ไม่ได้ลงเรานะ แต่ไปลงที่ฟาติมา ภาพจำเขาคือชุดสีแดงแขนยาวแบบเวียดนาม ใส่มาทำไม หัวเราะ เขาจะเป็น Miss Universe ที่คนไม่รักมากที่สุด เพราะอย่างที่บอกว่าเรามีเพื่อนที่เป็นแฟนนางงามหลายประเทศ กับเรื่องนี้เราเห็นตรงกัน เป็นการประกาศแบบกับตะเข็บหัวไปอยู่ท้ายสำหรับหนุ่มประเสริฐหรือคุณประเสริฐเจิมจุติธรรม เป็นกูรูนางงามและผู้เชี่ยวชาญด้านการประกวดนางงามที่มีชื่อเสียงของเมืองไทย โดยมีความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นางงามไทย และการประกวดระดับโลก เช่น นางสาวไทย Miss Universe และ Miss World เป็นที่รู้จักกว้างขวางจากการเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นางงาม ซึ่งมักจะได้รับเชิญไปเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดเวทีต่างๆ และนักวิจารณ์นางงามในรายการบันเทิง และมีบทบาทสำคัญในการวิเคราะห์และคาดการณ์ตัวเต็ง เคาะมง ในการประกวดนางงามเวทีสำคัญสำคัญ เช่น Miss Universe Thailand และ Miss Universe อย่างไรก็ตามก่อนการสัมภาษณ์ หนุ่มประเสริฐได้ออกตัวไว้ก่อนแล้วว่า ทุกสิ่งที่พูดออกไป พร้อมรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง และยังยืนยันด้วยว่าชอบ Miss Universe มาโดยตลอด